สวัสดีจ้า เราชื่อเรนนี่นะคะ เราใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ เราอยากลองมาทำ YouTube ดูไม่ได้หวังว่าจะต้องเป็นยูทูบเบอร์โด่งดังอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ฮอลแลนด์ไลฟ์สไตล์ก็คือเรียบๆง่ายๆ ก็เลยอยากลองมาทำ YouTube ดู ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงค่ะ ก็อาจจะลงไปเรื่อยๆ เผื่อว่าไปเจออะไรสวยๆ งามๆ ของที่ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ ก็จะมาแชร์ลงที่ YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูวิดีโอ แต่เราบอกบอกว่าเราไม่เก่งแล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มค่ะ ก็จะลงไปเล่นๆไปก่อน เผื่อมีคนดู เผื่อมีคนสนใจค่ะ ก็จะเอาไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองที่ใช้ชีวิตที่ฮอลแลนด์ค่ะ มาลงค่ะ ตอนนี้ก็จะพามาเก็บผลไม้ในสวนค่ะ นี่ค่ะ ลูกพรุนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือในสวนเนี่ยค่ะ ลูกพรุนนะคะ เนี่ย เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังสุกได้ที่กำลังอร่อย เก็บไปทำแยมเนี่ย ลูกอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวให้ดูผลไม้